หยิบมาออกออกมาดิ เออ เอามาเอาอาหารให้ปลาจ้ะ เนี่ยมาเทใส่ถังนี้ เออ มาเอาอาหารให้ปลาค่ะ อืม ก็ยกไปให้ปลา ดูนะเพื่อนๆจ๋าดู มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอ้ย้อนแสงไหมคะ ย้อนแสง
ไปแล้วพี่
ย้อนแสงแน่ๆมั้งโอ้ย้อนแสงย้อนแสง อืม อืม เออเออมันจะเปียกไหมเนี่ย ต้องมาเช้าๆเนาะอืม
น้ำขึ้นมาเรื่อย
อืม
ๆน้ำมาเรื่อยๆน้ำมาเรื่อยๆไป
ไม่เอา อืม ดูเพื่อนๆจ้าเยอะไหม แน่นไหม ตะเพียนน้อยไปไหนอะทาวตะเพียนหางแดงอะ ฮะ
พูดพูด
นู่นฝั่งทางที่หวานอยู่จ้ะ
ปลา ปลาไงมันขึ้นมาปลาน้อยโดนนี้หมด
อันนั้น อันนั้นวัดสำโรงนะคะเพื่อนๆจ๋าคนเยอะจ้ะ <laughs> เออโอ้ยมันย้อนแสงไหมคะเนี่ยเออย้อนแสงย้อนแสง
ตายมาคืออย่างเดียว
อืม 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 เยอะมากจ้ะเพื่อนๆไม่รู้ตะเพียนหางแดงมันไปไหน
นั่นน่ะ
ฮะ
ปลาใหญ่มันไม่กินหมดมัน
นู่นนะที่หวานอยู่นู่นนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมนะ
มันหนีหมดเองเลยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
<laughs> วัดสำโรงอยู่ฝั่งโน้นนี่หวานมาข้ามมาฝั่งนี้ เออ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> พอลุงว่าจิเอาพอลุงลงน้ำนี่โอ้ไม่รู้เห็นเห็นไหมแน่ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะเพื่อนๆอื
โอ้ยที่ได้เลย มันอยู่ผสมกันอยู่นี่แหละ
ม ตะเพียนหางแดง
ข้างนอกอย่างนี้มัน
อืม
เดี๋ยวมันไปลอยโผล่ขึ้นมาเต็มเลย
เออ
นี่แหละเลยแดงๆเลยนะ
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อู้มันย้อนแสงจ้าเพื่อนๆจ้า อืมอืมนู่นสะพานนู่นฝั่งที่หวานอยู่เห็นไหม แต่วันนี้ข้ามมาฝั่งนี้จ้ะ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วก็พอ หมดแล้วก็พอจ้า ให้อาหารปลาจ้า กลับเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า ให้แล้วก็กลับนะจ้า นี่ค่ะอืม จะย้อนแสงไหมเนาะจ้ะเนาะโอ้ย อันนี้เผือกอันนี้เผือกจ้ะ นู่นไหมฝั่งที่หวานอยู่แต่วันนี้มาทางวัดสำโรงจ้ะ อืม อืมย้อนแสงไหมเนาะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะโอ้ยหวานก็ไม่เห็น นี่ไงวัด หวานข้ามมาฝั่งทางนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋า ข้ามมาฝั่งทางนี้เดี๋ยวกลับบ้านกันเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ๋า พาขึ้นรถกลับบ้าน เพื่อนๆจ๋า กลับบ้านกันเนาะนี่ไงวัดอันนี้ทางนี้ทาง อ่าวัดลานตากฟ้าจ้าที่วัดอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ มันก็มาทำบุญนี่แหละจ้ะ มาลอยกระทง ไปทั่วนั่นแหละวัดนั่นน่ะไม่ไม่ไม่เจาะจงตรงไหนละจ้าไปหมด <laughs> อืมค่ะ กลับบ้านทีเนี้ยจ้าเพื่อนๆจ้า มาเอาอาหารให้ปลาจ้าก็เลย ไปโลตัสมาไปทำธุระก็เลยมาแวะเอาอาหารให้ปลาจ้า อืม นั่งรถกลับบ้านกันจ้าเพื่อนๆจ้า อันนี้ประตูน้อยจ้าออกมาอีกทางหนึ่งจ้าจริงๆเข้าประตูใหญ่ อืม มาทางรถนะพ่อลุงอืม นะคะเพื่อนๆอืม เอ้ยตื่นเสียงอะไรอีกเนาะนะ นะคะเพื่อนๆจ้า ไอ้สะพานนี่ก็คลองย่อยๆนะเนี่ยคลองน้ำย่อยๆค่ะ คลองย่อยๆนี่ค่ะมันจะมีแถวนี้มันจะมีคลองน้ำคลองอะไร อ่าแม่น้ำใหญ่ก็มีคลองน้ำย่อยออกมาก็มีเนาะ อืม ขอบคุณนะคะนู่น <laughs> ฝั่งงานอยู่เห็นไหม โอ้ยตลกเนาะพากันไปทั่วเนาะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่านมาหวานก็แวะก็เลยถ่ายทำไปเล่นๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ใครว่างก็เข้ามาทักทายให้กำลังใจหวานด้วยนะคะ ใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรจ้า สบายๆเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ช่วย ช่วย อันนี้เขาจะทำนา น้ำยังท่วมอยู่นะเพื่อนๆจ๋าอืม
พูดพูดนกดูนก
น้ำมันเอาพ่อลุงสวัสดีครับเพื่อนๆทำไม ป้าติโถ สวัสดีครับ
เลยมาแล้วพี่น้อง
เอา
สวัสดีครับพี่น้อง
บ่า บบอกไม่ทำอันนี้ก็สะพานที่หวานเคยส่องมาโอ้ย้อนแสงไหมเนาะนี่ไงคะ
ตามแม่น้ำนี่
นี่แม่น้ำก็กว้างใหญ่ๆที่ว่าหวานมาตกปลาจ้าเพื่อนๆจ๋า เนี่ยสองฝั่งทางเนี่ยเห็นไหม นี่ก็บ่อกุ้งจ้ะเขาเลี้ยงกุ้งเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยบ่อกุ้งจ้ะ แต่ว่าไม่กินจ้ะไม่ซื้อจ้ะ ซื้อกุ้งแม่น้ำเนี่ยที่เขามาใส่ตรงแม่น้ำอะค่ะมี ยังไงวันมาทางลัดนะไม่ใช่มาทางเส้นใหญ่ ลัดมาจ้ะ อันนี้ก็ลัดไปห้วยพลูจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็ลัดไปทางนครชัยศรีจ้ะโอ้ <laughs> มาด้วยกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ลัดหน้าลัดหลังนี่ไปเส้นนั้นนะมันรถมันติดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเขาทำนาเนาะน้ำมันยังไม่ลงดีนะอยู่เนี่ยเพื่อนๆจ้ะแถวบ้านเรามันคงจะลงแล้วเนาะ อืม
ไปมาเดินทำไมหรอ
อ๋อเดินทำอะไรโอ้หล่อจังโอ้ หล่อหล่อมาก <laughs> ถือถุงอะไรไม่รู้ อืม อาจก็ไร้สาระไปวันๆเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า เลาะ เลาะกับหวานจ้ะ มาเลาะกับหวานนะคะ โอ้ยอยากได้รถคันนี้จังสวยจัง นี่ไง เนี่ยไปบ้านหวานนะเนี่ยมาทางลัดจ้ะเนี่ยกล้วยน่ะไม่ได้ซื้อหรอกจ้ะเพื่อนๆจ๋ามันเยอะ ซื้อก็ไม่แพงอะจ้ะ มันเยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ถึงบ้านแล้วจ้ะ เนี่ย งานจะปิดคลิปอยู่ในรถนี่กันห้องแถวแล้วจ้ะนี่ห้องแถวแล้วนี่ นี่ก็บ้านโต๊ะจีนนะจ้า ถึงบ้านแล้วนะคะนี่ไงบ้านน้อยหวานเห็นไหม นี่บ้านน้อยบ้านน้อยไม่ใหญ่หวาน นั่นเห็นไหมคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะนี่ก็วัดสำโรงจ้าเพื่อนๆจ้า นั่นนะอนามัย อะไรนะโรงพยาบาลชุมชนมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่อย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆจ๋ามันสะดวกสบายนั่นน่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆโอ้ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายจ้า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆแม่หวานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อืม ร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยอยู่อย่างนี้ละค่ะอยู่แถวนี้ละจ้ะ ก็ห้องแถวที่หวานเคยถ่ายทำให้ดูจ้ะ เนี่ยอยู่กันง่ายๆจ้ะอยู่เหมือน ธรรมดาธรรมดานี่แหละจ้ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะโอ้ยบนลูกหนาวหัวมาสด